สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ ทุกวันนี้เทรนด์สัตว์เลี้ยงกำลังมาแรงกันเลยใช่ไหมคะ ใครๆก็พากันอวดเด็กๆที่แสนน่ารักกันลงโซเชียลมีเดียทั้งนั้น หลายๆคนก็ชอบสัตว์เลี้ยงแบบทั่วไปนะคะ เช่น สุนัข แมว นก ปลา หรือบางคนก็ชอบสัตว์เลี้ยงแบบแปลกๆ เช่น งู กิ้งก่า หรือกบชนิดต่างๆ ซึ่งการเลี้ยงสัตว์เหล่านี้มักจะต้องมีปัจจัยที่สำคัญนั่นก็คือ อาหารของสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ ส่วนมากมักเป็นอาหารเม็ด เนื่องจากมีสารอาหารครบถ้วนให้สัตว์เลี้ยงได้ง่าย และเก็บรักษาได้นาน แต่มีอีกหนึ่งประเภทที่เหล่าคุณพ่อคุณแม่มักจะให้เด็กๆเสริมมาเลยนั่นก็คืออาหารสัตว์แบบเปียกนั่นเองค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นแบบซองและแบบกระป๋อง โดยแบบกระป๋องส่วนมากแล้วนั้นจะมีความหนาแน่นของเนื้อสัตว์และวัตถุดิบในปริมาณมาก จึงมีส่วนผสมของน้ำน้อยกว่าแบบซองนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปร่วมทดสอบพร้อมกันว่า การทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารเปียกแบบกระป๋องแบบนี้ เขาทดสอบกันอย่างไร การทดสอบในวันนี้จะเป็นการทดสอบโดยเครื่อง Bravo FoodTextureAnalyzer Model TA Prime ที่มาพร้อมกับ Multi-Probe ซึ่งเป็นหัววัดการเจาะหลายจุด ช่วยให้เราสามารถทดสอบผลิตภัณฑ์ที่ไม่สม่ำเสมอ ซึ่งมีอนุภาค ขนาด รูปร่าง โครงสร้าง และระดับความแข็งที่ต่างกัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ทำซ้ำได้ สามารถถอดโพรบออกเพื่อทำความสะอาด และเปลี่ยนได้ง่ายหากเกิดความเสียหาย และในวันนี้เราก็จะเลือกใช้ Bravo Load Cell Capacity 100 นิวตัน ซึ่งในการทดสอบอาหารสัตว์แบบเปียกนั้นก็เพื่อให้ทราบถึงเนื้อสัมผัสของอาหาร เพราะในบางชนิดอาจมีการผสมเจลาติน เพื่อให้อาหารเปียกเหล่านั้นเกาะตัวเข้าด้วยกัน การทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารสัตว์แบบเปียกเหล่านี้ ก็จะช่วยให้มั่นใจได้มากขึ้นว่า สินค้าที่เราผลิตนั้นเป็นไปตามมาตรฐานที่โรงงานกำหนดไว้ หรือคุณภาพของสินค้านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะถึงมือลูกค้านั่นเองค่ะ จากการทดสอบจะได้ค่า Firmness คือค่าความแน่นเนื้อมีหน่วยคือกรัมฟอส Hardness work done คือค่าการยึดเกาะกันของเนื้ออาหาร มีหน่วยคือกรัมฟอสวินาที การทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารสัตว์เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก เนื่องจากผู้เลี้ยงที่เป็นฝั่งผู้บริโภคผลิตภัณฑ์นั้น ต่างต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดี และมีประโยชน์ต่อสัตว์เลี้ยง การที่สินค้าของเรามีเนื้อสัมผัสที่ดี ตรงตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ก็จะทำให้สินค้าของเราออกมามีคุณภาพไปจนถึงมือผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ทีนี้ทุกคนน่าจะคลายข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า การวัดเนื้อสัมผัสของอาหารสัตว์แบบกระป๋อง เขามีการวัดเนื้อสัมผัสก่อนที่จะถึงมือน้องๆกันได้อย่างไร และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สนใจสินค้าโทรหาเราได้ที่ 02-328-6878 หรือทักไลน์หาเราได้ที่ @techquality ได้เหมือนเดิมเลยนะ